สันติธรรม มันทำแต่ดี สันติธรรม
ไทม์ไลน์พรรคสัมมาธิปไตย
จึงมีสุขสันต์
สิบห้าถึงยี่สิบห้า มีนาคม
หนักเหนื่อย
รับสมัครสมาชิกพรรคตามภูมิลำเนาสี่ภาค
ไม่เคย
ได้แก่ ภาคเหนือกลางใต้อีสาน
กล้าจะประจัน
ภาคละ ห้าร้อย คนขึ้นไป ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มีนาคม วันประชุมจัดตั้งสาขาพรรคสี่ภาค เพื่อเลือกกรรมการสาขาพรรค
สันติธรรม
สถานที่ประชุมในจังหวัดของแต่ละภาค
ตั้งใจแก้ไข
ห้า เมษายน ประชุมใหญ่พรรคโดยสมาชิกพรรค
ปรับปรุง
สองร้อยห้าสิบ คนขึ้นไป เพื่อสรรหาผู้สมัครรับเลือกตั้งของพรรค
อะไรขอ
สถานที่ประชุม บวรราชธานีอโศก สามถึงเจ็ด เมษายน ผู้สมัครสสยื่นใบสมัครตามกรอบเวลาของกฎหมาย เจ็ด พฤษภาคม วันเลือกตั้ง
มัน เป็นเรื่องรังสรรค์หรือไรชะไหนกัน พากันคิดดู สันติธรรมขอชวนเพื่อนพ้อง สันติธรรม ต้องวอนผู้รู้ โปรดจงมองเห็นดี ที่มีอยู่ ติเตียนเรียนรู้แล้วพอ อย่าลู่กัน